สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
อืมเฮ้ย ใครเคาะประตูอะ ใครเคาะประตูเอาใครเปิดประตูอะเฮ้ย อะไรอะเอ้ยไฟ ฮะผี ผี ผีหลอกช่วยด้วยไอ้กล่องเปิดเอง ผีกำลังนอนหลับดีๆไอ้ผีไม่อยู่แล้วโอ้ เฮ้ย มันได้ไงอะแป๊บนึงนะเดี๋ยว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  แล้วทุกคนหายไปไหนโอ้ยเฮ้ยประตูเปิดเองเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทุกคนหายไปไหนหมดอะ ทุกคนอ้าว ทำไมอยู่คนเดียวอะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะผีเหรอ ทำไมกล่องเปิดเองไฟเปิดเองประตูเปิดเอง เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะตัวอะไรอะแพนด้าแดงเหรอ เป็นไรเอ้ยตายเออตายตายเออเออเออเอ้ยใครตี เฮ้ย เฮ้ยผีหลอก โอ้ย ผีหลอกเฮ้ยตรงนี้มีน้ำกินด้วยแล้วทุกคนหายไปไหนหมดกันเนี่ย เฮ้ยโอ้ยผีผี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วโอ้ยผี ไม่เป็นไงอย่าเพิ่งนะเราจะไม่ได้ทำร้ายอะไรเลยนะอย่าเพิ่งมาหลอกหลอนเราเลยอย่า อย่าเฮ้ยโอ้ยอย่ามาหลอกหลอนกันเลย โอ้ยมันเข้าได้ไหมเนี่ยโอ้ยอย่ามาหลอกหลอนกันเลยเดี๋ยวโอ้ยไม่อยู่แล้วครับขอโทษครับขอโทษครับไปที่ชอบที่ชอบเถอะครับโอ้ยไปที่ชอบที่ชอบของคุณเถอะครับอย่ามายุ่งกับผมเลยโอ้ยวิ่งเละกลับบ้านดีกว่าไม่นำมาเต้นคำกลางป่าเลยอย่า โอ้ยอย่าไปที่ชอบที่ชอบเลยไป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 อย่ามายุ่งไป โอ้ยโอ้ยไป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 โอ้ยอย่าทำร้ายผมอย่าโอ้ยตกเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยตกโอ้ย โอ้ย อ๋อที่ไหนเนี่ย โอ้ยผีหลอกเอ้า ด้านบนอะไรวะเช้าแล้วเหรอหรือพระจันทร์เออที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย อะมีบ้านด้วยอะไรเนี่ยอืม เฮ้ยเฮ้ยใครวะหน้า เหมือนผีเลยแต่ก็เป็นคนเฮ้ยไปดีกว่าอันนี้คืออะไรโอ้ยห้อง เฮ้ย เฮ้ยคนคนร้องไห้คนร้องไห้ไอ้เอ้าเอ้าเฮ้ย
เอออ้าว อ้าว อ้าว
เอาเลส
อ้าว พี่มาไงเนี่ย อ้าว แล้วผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอ้า
แล้วผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเลสเมื่อกี้
อ้าว อ้าว
เมื่อกี้มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
ก็ตอนแรกผมแยกตัวออกไปหาของกิน แล้วผมก็อยู่ ๆ ก็สลบไปเลย
รอเมื่อกี้คือแบบตื่นมาใช่ไหมตื่นมากลางแคมป์แล้วก็เออจำได้ว่า แบบเหมือนผีหลอกอะแบบทุกอย่าง
อา ฮะผีหลอก
ประตูเปิดเองไฟเปิดเองกล่องเปิดเองเออแล้วจากนั้นก็ ออกมาข้างนอกแล้วก็มีผีตัวสูงๆแล้วก็วิ่งหนีมัน
ก็ อะฮะ ผีผีเปรตเหรอ?
ไม่รู้ผีตัวสูงสูงแล้วก็วิ่งหนีมันแบบนี้ดูวิ่งแบบนี้เลยแบบนี้เนี่ยแบบนี้ยาแบบนี้เลย
เดี๋ยว แล้วมันจะมีผีแล้วมันจะมีผีได้ไง
ก็แบบนี้ไงก็แบบนี้เลยแล้วก็ตกหลุมลงมา
พี่หลอนปะเนี่ย
เอ้าก็เจอผีเหมือนกันไม่ใช่ได้ไงฮะไม่งั้นมันจะจับได้ยังไงล่ะก็มาเจอผีก็มาเจอผีอ่ะมันก็มาเจอผีเหมือนกันนะแต่จะบอกไม่เจอผีได้ไงก็บอกไม่เจอผีเหมือนกัน
ก็ตอนแรกผมผมผมโอ้โอ้ครับครับโทษครับโทษครับครับพี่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  พี่แล้วแล้วที่นี่คือที่ไหน
ฮะไม่รู้
นี่คือที่ไหนเนี่ย
ว่าตกหลุมลงมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เลย
ทีวีก็ดูทีวีก็ดูไม่ได้ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยที่นี่มันคือที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยลองลองหาทางออกไหมเผื่อมีอะไร
แต่เมื่อแต่เมื่อกี้เจอใครไม่รู้ว่าเหมือนผีเลย
ไหนอะลองไปดูไหม
ไปก็ได้
เฮ้ยเสียงอะไรอะพี่นำพี่นำ
ลองออกมาดูนะโอ้โหที่นี่มันที่ลึกลับมากเฮ้ย
ห้องห้องขวา
เฮ้ยใครอะใคร
โอ้ย เออ
เปิดประตูหาอ่ะเฮ้ย
เออ นั่นนั่นนั่นใครอะเออ
ใครวะ ปืนผีเลย
สวัสดีครับ
คือเข้าไปในโอ้ยโอ้ยมัน
สวัสดี
เอ้ยผีเหรอ
ผีเลยเออเฮ้ยออกไปปิด
ฉันเป็นแม่ของพวกเว้ย
อะไรอะ
ฉันเป็นแม่ของพวกนายเอง
แม่
เฮ้ยแม่แม่ผมอยู่บ้าน
แม่ผมไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ครับ
นี้พวกนายคือลูกๆของฉัน
ไม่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 ใช่หน้าอย่างนี้
ลูกใครลูกครับ
อ๋อคนไหน
พวกนายสองคนไงแต่วันนี้พวกนายของเราคือลูกของฉัน
เป็นลูก เออแม่ผมไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ครับ
โอ้ย ใช่ครับดูดีกว่านี้
ไม่ตั้งแต่ต่อไปนี้แกคือลูกของพวกฉัน
อ้าว
เฮ้ยแย่แล้วพี่เอาไงดี
เออเออแล้วคุณเป็นใครครับเนี่ยเป็นตัวอะไรเป็นอะไร
เออสายพันธุ์ใด
ฉันเป็นผีไง
เป็นผี มีแม่เป็นผีกลับดิ
บ้าเปล่าแต่เราเป็นคนกลับดีครับรอเลยล่ะเจอกันครับ
นอนแล้ว เนี่ย
ที่นี่ไม่มีทางออกอีกแล้วว่าเจ้าต้องอยู่ตลอดในนี้ไปไอ้พวกลูก
อ้าว
เฮ้ยตลอดไปเลยเหรอเอ้ยแต่ว่าผมยังไม่ได้ดูคอนเสิร์ตเลย
อ้าว เดี๋ยว
ๆไม่เป็นไรมีทีวีให้ดูก็ดูไป
แล้วแล้วแล้วคุณจะทำร้ายเราไหมเนี่ย
เป็นแม่นะจะทำร้ายลูกทำไม
อ๋อโอเคครับแม่โอ้แม่ก็แม่วะ
เอ้ยมากินข้าวกันได้แล้ว
พี่พี่พี่เราเราต้องหาทางออกปะเมื่อกี้พี่ลงมาเออเออเออ
มากินข้าว
อ๋อกินข้าวก็กินข้าวครับ
ครับพี่ไม่ เมื่อกี้พี่ลงมาทางไหนอะ
เนี่ยหล่นมาจากตรงเนี้ย
นั่งกินข้าวสิมากินข้าว
เออ เออเออ
โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยผมว่าผมพอคิด
ทำไมแม่ใจร้ายจังอะ
ผมว่าผมพอคิดแผนได้อยู่นะพี่
อ่าอ่าอ่ากินข้าวอุ้ยโอเคครับแม่
นั่ง นั่งกินข้าวเดี๋ยวนี้
เชิญเชิญเชิญทำครับเชิญทำครับเชิญทำครับ
อ่า เออเออผมอยากกินมะนาวปั่นนะครับ
ไม่วันนี้มีแค่ผักปั่นเท่านั้น
ผักปั่นโอ้โห
ผมไม่กินผักกับแม่อร่อย
กินช็อกโกแลตกินอะไรก็ได้ครับ
กินกินไว้เถอะ
อ่าอ่าเชิญทำอาหารตาม
โอ้โห
อยากจะกินก็กิน
สบายครับ
มันมีแต่ผักวะน่ะ โอ้โห
เออ
มังสวิรัติมากเลยพอมาอยู่กับผีอ่าเสร็จยังครับ
โอ้ย แล้วพี่จะผักเหรอเออเอาเออขอเป็นแก้วเลยครับตั้งให้ผมเอาเราจะกินยังไงเนี่ย
เอาเอาผมเอาอย่างอื่นนะครับไม่เอาอันเนี้ย
กินเข้าไปซะมีแค่อย่างเดียว
ขออันอื่นบ้างเถอะอันนี้มัน
อ๋อ
มีให้กินก็กินไป
แครอทปั่นนะครับเอาแอปเปิลปั่นได้ไหมมีแอปเปิลปั่นไหม
ไม่ ไม่
เออ
กินไปเถอะครับพี่
กิน งับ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 โอเคครับ คุกกี้กินได้ไหมอ่ะ
กินไปเถอะ
โอ้ใจร้าย
โอ้ย
ไอคนใจร้าย
โอ้เหมือนยังไม่มีอะไรกินเออใจร้ายมากโอ้ยตีผมทำไม
โอ้ย กินคุกกี้ดีกว่า
พวกที่ไหนพูดกันแม่แบบนี้วะ
งับงับงับแง่
งาบแง่ อืมผมว่าผมคิดแผนออกว่ะพี่
ยังไงยังไงพูดเบาๆนะเดี๋ยวเขาได้ยิน
มันจะมีมัธบะ
มาพูดตรงนี้มาพูดตรงนี้มาพูดตรงเทียนมามามาตรงเทียน
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ระวังหน้าโดน
เออเทียนโอ้ยมันร้อนร้อน
โอ้ร้อนร้อนอะไรอะไร
เออ ถ้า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 บ้านนี้มีแบบว่าอุปกรณ์นะพี่แล้วก็แบบค่อยๆแบบอาจจะแบบถ้ามันเป็นหินใช่ป่ะเราก็อาจจะทำที่ขุดแล้วแต่มันมีทางกันใช่ป่ะ
เออ
อาจจะแบบหาเชือกสักอันอ่ะสักเส้นอ่ะแล้วก็แบบปีนขึ้นไปอ่ะมันได้ฟิลป่ะ
อืม โอเค
หรือไม่พี่ก็ตัดผมตัวเองแล้วก็แบบ
โอ้ย
ถักเปีย เฮ้ย หยอกเล่น
กินข้าวกินข้าวเอาไป
อุ้ย ส้ม
โอ้โฮ พี่จะ มันผัก
โอ้โหทำไมเป็นผักทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
กินกินไปเถอะวันนี้มีแค่
มีมีหมูผมขอหมูเถอะนะอยากกินหมูจริงๆครับ
นี้ ไม่ได้
หมู
อร่อย
อุ้ยเอ้ยแต่เอ้ยแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ว่ะ
ก็ได้อยู่แหละ ก๋วยเตี๋ยวผักเหรออะ
ทุกอย่างต้องกิน
ไม่เป็นไรกินได้
เนี่ยทั้งวันกินแค่นี้
งำงำอุ้ยของโปรดงำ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 เงียบหายอิ่มจัง
โอ้โฮ พี่แต่มันผักนะ
นี่ลูกๆตามมา
ลูกลูก
บอกให้ตามมาไงมาเร็ว
ลูกลูก
ครับ ๆ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งทิ้ง
ทำไม
ทิ้ง อา ทิ้ง
แม่ดุจัง
ใช่ครับใช่
ๆนี่ต่อไปนี้คือห้องนี้คือห้องนอนของพวกลูกๆสองคน
ลูกๆโอเคครับแม่
เลือกเตียงกันเอาเองเลย
เตียงนี้นะครับ เว้ยทีวีเปิดได้ไหมครับเนี่ย
จะเปิดก็เปิดไปเถอะ
มันเปิดยังไงอะ เว้ยแต่ก็มีทีวีให้อย่างนั้นก็ดี อืมอ้าวแม่
พี่มันมีทีวี พี่ปลั๊กไฟ
อ้าว อ้าวเหรอ
นี่ดูดิ ไม่มีสาย
อ้าว
อ้าว อ้าว ทีวีเก๊ แล้วเราไงต่อเนี่ย
แล้ว แล้วแล้ว
แล้ว
เออโอ้ต้องเราเลสเราต้องเรียกเขาว่าแม่หรือเขาต้องเรียกเขาว่าอะไร
อืม
อ่า เรียกว่าคุณผู้หญิงก็ได้
เออผมต้องเรียกคุณว่าอะไรอะครับ
เรียกว่าแม่ไงลูก
แม่
เออ ป้าครับคือป้าครับ
แม่
ป้าจะพาออกไปข้างนอกครับ
ไอ้นี่คือ แม่
อุ๊ย
แล้วป้าครับเอ้ย <laughs> ไม่ใช่แม่ครับ
ป้า
<chuckles>
แม่ครับที่นี่มันที่ไหนอะครับรู้ไหม
มันก็คือบ้านของพวกเราสองสามคนไงลูก
อืม เดี๋ยวนะตกมาจากตรงนี้นายนะ โอ้โห
เหรอ เฮ้ย
อลังการ
อุ๊ย ยังไงเนี่ย
แต่ผมยังง่วงๆอยู่เลยอ่ะ คือแบบว่ามันมีผีอ่ะเอ้ยแล้วผมก็ตกมาผมง่วงครับขอไปนอนก่อนได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ ผมว่าผมมาตั้งแคมป์ไม่ใช่เหรอ
ไปนอนก็ไปนอนกันเถอะ
โอเคนอนแล้ว
ห้อง
เออ
ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้
ลูกอยู่ทางนู้นไม่ใช่ห้องนี้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เอ้าอันนี้ห้องใครอะครับ
ไม่ไม่ใช่ห้องนี้
เอาอย่าตีดิ
นี่ห้องแม่
ห้องแม่ทำไมมีสองเตียงไว้น่ะ
แม่น้องสองคน
แม่นอน
ฮะ
แม่นอนสองคนคืออะไรวะ
<chuckles> สองคน
เฮ้ยนอนก่อนเลยก็ได้
อืม นอนก็ได้
นอนก่อนนะ
แล้วจะนอนลงได้ไงน่ะ
ไม่รู้สินอนนอนไปเถอะ
นอนลงเหรอ นั่นนอนก็นอน
มันก็ไม่มีทางไปแล้วก็นอกจากนอนอ่ะ อืม อืม
เอ้ยตื่นกันได้แล้วตื่นกันได้แล้วตื่นกันได้แล้ว
ฮ่าฮ่า
อา <unintelligible> เถียงดิเฮ้ย
เฮ้ยไปไม้ลอยไม้ลอย
จะเฮ้ย
ไปผีผีเอออันนี้ใครครับเนี่ยอุ้ย
นี่ไงแม่เองลูกจำแม่ตัวไม่
ผู้ใดครับ ป้าอ๋อๆ
เออแม่ต้องหนนะครับเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเขาล่องหนน่ะ
แม่ต้องหน เอาไปว่าเขาเป็นผีเนาะ
ใช่ โหมดล่องหนมั้ง
นั่งกินข้าวเช้ากันแล้วอย่าเพิ่งบ่น
อ้าวครับครับครับ
เออ
เอาแม่อยู่ไหนครับเนี่ย
มาเร็วนี่อยู่นี่ไงอยู่นี่
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย มองไม้ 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 มองไม้พี่มองไม้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อา ๆ ๆ ครับนั่งครับ
เออ
นั่ง ๆ
นั่งกินข้าวเช้า
โอ้ยครับ
เอาน้ำไป
แล้วไม่มีน้ำใหม่บ้างเหรอครับ
อ่ะ
นี่
ทำไมเหมือนขวดเดิมเลย
เอาเอาเยอะบ้างเถอะครับผม
ขวดเดิมอะ
โอ้เบื่อครับ
ขอไม่เอา
โอ้ครับ
จะไม่กินอ่ะไม่กินจนกว่าจะเอาขวดใหม่มาให้
เฮ้ยประท้วง ประท้วง รถใหม่ เราต้องการรถใหม่ ประท้วง
เอาใหม่มา
ก็ได้
อืม
โอ้ยเดี๋ยวแม่ทำให้กิน
อืม แล้วแล้ว แล้วอยู่ไหนเหรอ?
ให้ผมขอดูหน่อยเอาแม่อยู่ไหนครับขอดูหน่อย
แม่แม่อยู่นี่ไง
อ่า
โอ๊ย ๆ ๆ
เอาเอาอะไรก็ได้เอาอยากกินคุกกี้ครับคุกกี้นมอะไรเงี้ย
อาครับอาเอารถใหม่ อาคุกกี้ครับคุกกี้นม คุกกี้นม
อ้าว
กินแล้วอ่ะ
ใช่
ได้
วู้
อู้
ไปนั่งไปนั่ง
ปั่นแล้วเอ้า
โอ๊ย ครับ ๆ ครับครับ
โอ้โหแล้วแม่ทุบอืม
โมโหด้วย
เออ
กำลังเยอะ
เอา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 แล้วผมก็จะดูปั่นไม่ได้เหรอเนี่ยก็ปั่นให้ผมดูหน่อยสิ
ไปนั่งรอ
โอ้ย
ไปนั่งก็ได้
แม่ดุจัง ใครกันเนี่ยเฮ้ยไปดูกันไปดูกันไปดูกันตื่นเต้นตื่นเต้นว้าว
ว้าว
โอ้ยอู้จะได้กินคุกกี้แล้ว
นั่ง
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเสร็จยังครับ
ได้กินยังครับ
ผมว่าผมก็ไม่ได้ดื้อนะ
ใช่ผมไม่ดื้อเลยผมน่ารักมากด้วย
เออ อู้อันนี้น่าจะอร่อยนะ
โอ้โอ้โอ้ยเอาไปสองเอาไปสองแก้วเลยเหรอ
เอามีแค่นี้ก็มีแค่นี้พอ
คุกกี้แอนครีมโอ้คุกกี้ครีม
โอ้และแล้วไหนข้าวอะครับ
ก็นั่นแหละข้าวทั้งวันกินแค่นี้
โอ้โห เออ
โอ้โห
งั้นเดี๋ยววันนี้แม่เราพาพวกลูกๆขึ้นไปข้างบนดูเมืองกัน
โอ้โหไป
โอ้ยเฮ้ยไปดูเมืองกลับบ้านดิไม่ว่าผมกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ลูกจะต้องอยู่กับแม่แต่วันนี้
เอ้า
บ้านกับข้าว
พวกลูกๆเป็นลูกของแม่
อ้าวเออแม่ช่วยโผล่หัวออกมาได้ไหมครับเนี่ยทำไมแม่ต้องล่องหน
อ่า
นี่แม่อยู่นี่
ครับเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มีหมูด้วยเหรอกินหมูได้เปล่า
ไหนวะ
ไม่นี่ของแม่คนเดียว
เออ โอ้โห
โหอ้วนนะ
อุ้ย
นี่ตามแม่มาแม่จะพาไปดูข้างบน
เอ้ยแต่เรามีเนื้อไม่ติดตัวน่ะเอาไปทอดกิน
เฮ้ยกินเลยกินเลยกินเลยทอดไหมทอดแอบทอด
ตามแม่มา
อ๋อ
โอ้
แม่จะพาขึ้นไป
อ๋อ
ครับ
ดูข้างบน
ครับครับครับ
ครับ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 
ตามมา
มันต้องทำไงครับถ้าขึ้นไปด้านบนเนี่ย
หลับตาแล้วก็นับหนึ่งถึงสาม
ฮะ
หลับตาได้เหรอครับ
อ่ะอ่ะหลับตาครับหนึ่งอ่ะ
หลับตา ขึ้นไปข้างบนอย่ามาอยู่ตรงนี้
อ่ะหลับตาครับหลับตาแล้วหลับตาแล้วอืมหนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
วาร์ปเฉยเอ้ยขึ้นมาด้านบนแล้วแต่มันยังเป็นตอนมืดอ่ะเนี่ยลงมาจากหลุมเนี่ย
เฮ้ย อยู่นี่ยังไงเนี่ย เฮ้ย
ลงลงเนี่ยตอนแรกอยู่ด้านบนแล้วก็ตกหลุมมาเจอบ้านหลังนั้นอ่ะ
งั้นเราก็ไม่ เออน่าใช่งั้นเราไม่ต้องกลับไปดิ
แล้วอุดเลยอุดเลย
อุ่นเลย
อย่าอุดหยุดอย่าอุด
เออ
เอ้า
ทุบออกเดี๋ยวนี้
เอ้า
หยุด
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าอุด
ขอโทษครับ
เอาครับครับขอโทษครับ
ถ้าอุดแกตายแน่
เออ
อุ้ย
แล้วไปกลับเมืองดีกว่ากลับเมืองกันไป
ไม่อยู่อย่าเพิ่งไม่งั้นรอแม่แป๊บ
เอ้า รอแม่
โอ้ย
เดี๋ยว
แป๊บ
ตกใจ
แม่
ตกใจผมนึกว่าอะไร
โอ้ทำไมแม่ต้องเป็นผีเอ้ยเซซี่ไปเร็วไป
ไปหนีนี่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 ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปยังไงอะทางไหน
ไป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 ทางนี้ทางนี้
ไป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 ลงมาเลยไหมตรงนี้ไหม
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่พี่ สกังไงพี่
เฮ้ย อ้าวเหรอ
ลงไปข้างล่างไหมข้างล่าง
อยู่ไหน
ตรงเนี้ย
เอ้า
เอ้ยอ้าว
เฮ้ยแม่มาทำไงดีเซ
เราไม่น่าชักช้าเลย
เราควรจะหนีหรือเราควรจะไปหา
นี่ หยุด
อยู่ไหนอะ
หยุด
โอ้ย
โอ้ย
หยุด
เอ้าโอ้
ผีผี
อ้าวคือแม่จะพาผมไปไหนครับ
เราจะไปเล่นกันในเมือง
เล่น
เล่นแล้วปกติ
เย้ ดีใจจังเลยเย้
เย้เย้
แต่เราต้องรีบกลับบ้านเราต้อง
เย้
อ้าว
กลับบ้านกัน
โอ้ยโอเคครับ
อ๋อนี่คือออกหาออกออกออกล่าตอนคืนเหรอครับแม่
หากินออกออกหากินนะครับ
ใช่แล้วแค่ออกมาเดินเล่นกันตอนกลางคืน
โอ้โห เราต้องออกหามนุษย์กินไหมครับแม่
โอ้เอ้ย
เฮ้ยผีที่ไหนเขากินมนุษย์กัน
ไม่พี่แต่แต่เราเราเป็นมนุษย์พี่
อ้าวเหรอ อ่ะเออว่ะอันนี้บ้านใครอันเนี้ยแม่
เรากินมนุษย์ไม่ได้
เอามาเถอะนะไม่ดูอะไรหรอก
โอ้เราบุกบ้านคนอื่น
มันไม่โดนไม่ไม่ไม่โดนจริงเหรอครับ
ลงมา
ไม่โดนหรอกแค่ตำรวจจับ
อืมนั่นแหละแต่ว่าแม่หนีได้เป็นผี
ไปในเมืองไปในเมืองเราต้องหาของกินแม่ครับผมเริ่มหิวแล้วว่าอยากกินอีกอ่ะ อ่าเอา
ไปกันที่เอ้ยมาเดี๋ยวแม่พาไปช้อปปิ้งตามมา
ไม่ อะ
เฮ้ยแต่นี่มัน
อะฮะ
ข้างๆนี่เป็นบ้านพวกเราเลยนะเรส
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เร็วตามมา
อ่ะ
อย่าพูดอย่าพูด
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับ
อย่าพูด เก็บไว้ดิเก็บไว้
ตามแม่มาพวกลูก
อุ้ยแถวนี้มาบ่อยเลยเนี่ยแม่ครับ
มันมันชินแล้วครับ
ๆจะมาเริ่มจากร้านแรกร้านอะไรเนี่ย
นั่นดอกไม้ครับ
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดอกไม้ครับแม่
ร้านดอก
อ่าดอกไม้ครับ
บ้านแม่ก็มีครับ
ดอกไม้เหรอ
ไม่ใช่ของกินครับแม่
น่าสนใจงั้น งั้นรอแม่แป๊บเดี๋ยวมา
อาๆๆเฮ้ยอ้าวอ้าว
แม่ไปไหนอะเอ้า แม่อยู่ไหน
เดี๋ยวเขาไปเอาของมาให้เหรอ
เฮ้ยแม่ใช้คาถาผี
เฮ้ย เฮ้ยพนักงานงงพนักงานหลับอยู่พี่แอบหลับพนักงานแอบหลับ
เราทำตัวไม่รู้ไม่ชี้
เฮ้ย อาๆเนียน
นี่แม่มาแล้วพวกลูกๆนี่ไง
ไหนอยู่อยู่ไหนอะไหนครับอยู่ไหน
โอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยแม่เอ้ยเอ้ยแม่ครับผมหิวแม่ครับผมอยากได้เสื้อตัวนู้นน่ะตัวเนี้ยตัวเนี้ยเรเอาเสื้อตัวไหน
ใช่ไหมลูกรอแม่แป๊บหนึ่ง
เอาผมเอาเอาตัวสีดำครับสีดำ
โอเค
อุ้ย
รอแม่แป๊บ
โอ้โหแม่นี่ผีหรือโจรครับเนี่ย
นินจาบ่นี่โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหไปทั้งราวเลย โอ้โหไปทุกราวเฮ้ยเอา
เออพอแล้วครับแม่ ไม่เอาแล้วครับ
หมดร้านเลยครับหมดโอ้โหหมดร้าน
แม่ไม่เอาแล้ว
พพนักงานเป็นโจรด้วยเอา
โอ้
อืม
เอามาให้ด้วยนะแม่แค่นั้นแหละเฮ้ย
แล้วลูก
เลส
นี่
เราเอาไปไหม
เฮ้ยเราเอาเสื้อก่อนแล้ววิ่งหนีไหม
นี่
เออไปเอาครับไหนไหน
เอาไหนครับขอไหนครับไหนไหน
นี่เอาไปเลยคนละราว
โอ้ โอเค
โอเค
พี่ขอราวหนึ่ง
เลสเลส
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราหลอกเราหลอกล่อเขาไหมเเราหลอกล่อเขา
มานี่มามานี่แป๊บนึงนะแม่
อ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
โอเคโอเค
เอ๊ะ
เนี่ยไหนๆแล้วก็ออกเอ้า
เฮ้ย ได้ซ่อนแอบเขาไหมได้ซ่อนแอบ
ไหนๆแล้วก็ออกมาได้เลยเนี่ย
อะฮะหนีเปล่า
พี่ไปเถอะกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยต้องหาวิธีหลอกล่อเปล่า
เออ
เขามองเราอยู่อะต้องแบบเละแข่ง
แม่ครับ
เอาแบบว่าไปกินราคาเออๆ
อะไรลูก
เออ
พี่เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
แม่ครับผมอยากได้กีตาร์ครับ
กีตาร์ใช่ไหมงั้น
ใช่
ได้ครับ
รอแม่แป๊บ
เฮ้ยผมอยากได้กลองครับกลอง
ไอ้เจ้าหัวแดงจะเอาอะไรกลองใช่ไหม
เอากลองครับเอากลองเฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
ไป
รอแม่แป๊บ
กลับบ้านแล้วไม่เอาแล้วกองกีตาร์อะไรเนี่ย
ครับผม ไม่เอาแล้วกลองเอากลับบ้านดีกว่า
เฮ้ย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 บ้านอยู่ตรงนี้บ้านอยู่ข้างๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเจอครอบครัวผีเรามีแม่เป็นผี
เฮ้ยเอื้อมมือ เอื้อมมือ โอ๊ยไม่เอาแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
มีแม่เป็นผีเออน่ากลัว
กลับบ้านดีกว่าเฮ้ย